วันนี้มาแนะนำ Product ตัว BoltRing BoltKey BoltCard นะครับ มาดูตัวแรกกันเป็นตัว BoltRing นะครับ นี่นะ จะเป็น แหวนเซรามิกนะครับ จะมีฉนวนหุ้มตัวชิปที่สามารถ Payment Lightning Bitcoin ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นในรูปแบบของ แหวนนี่นะ ส่วนตัวที่ 2 นี้เป็น ตัว BoltKey นะครับ เป็นตัวพวงกุญแจนะครับ มีอยู่ 2 แบบนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับจะมีตัว Study Bitcoin นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี่โลโก้ของตัว BoltRing นะครับ นี่ตัวนี้ โอเค อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็น BoltCard นะครับ นี่นะครับ จะประทับตาตัวโลโก้อยู่ด้านหลังของ ซองหนังนะครับ สามารถ เปิดแล้วก็เปลี่ยนได้นะนี่จะเป็นตัวนี้นี่นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็น BoltCard อยู่ด้านในนะครับ ปิด ปักนี่นะ สามารถใช้จ่ายในนี้ได้เลย โอเค เรามาดูวิธีการใช้กันนะครับ เปิด wallet ของเราขึ้นมานะครับ เริ่มต้นจากตัว BoltRing ก่อนเลยนะครับ โอเค สมมติว่าเราไปเจอร้านค้านะครับ เราอยากซื้อของนะครับ ร้านค้าก็จะบอกราคามาเนาะโอเค ตัวนี้สาธิตนะครับ 21 Z generate invoice นะครับ แล้วก็ คลิกสแกน NFC นี่ แหวนนะ เราสามารถใส่ในนิ้วได้เลย นี่นะ แล้วก็จ่ายเข้าไป ปิ้ง แบบนี้ นี่ ปิ้ง เรียบร้อยแล้ว ตัวแหวนนะครับ BoltRing นี่แบบนี้ วางไว้ก่อน ต่อไป ตัว BoltCard นะครับ เหมือนกันเลยครับ ก็ ไปเจอร้านเนาะใช้เหมือนกันเลย ปึ๊บหยิบขึ้นมานะ เป็นตัวแรกก่อน เป็นตัวนี้ แตะเข้าไปที่ร้านค้า ปิ้งเนี่ยอันนี้ จ่ายเรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นตัว BoltKey อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Study Bitcoin ตัวนี้นะครับ นี่ ไป 22 Z ละกัน Generate Invoice คลิกสแกน ผมก็แตะ ปิ้ง นี่แบบนี้ เรียบร้อย จ่ายเรียบร้อย โอเค ต่อไปเรามาดูตัว BoltCard นะครับ เจอร้านค้าก็กดเข้าไป แกน NFC เอาตัว BoltCard ของเรามานะครับ นี่นะเหมือนซองจดหมายเลย เป็นซองหนังนะครับ แตะเข้าไปปิ้งเรียบร้อย จ่ายค่าสินค้าเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ตัว BoltRing มีอยู่ 2 เวอร์ชันนะครับ V 3.0 กับ V 2.1 นะครับ ราคาตามนี้เลย BoltKey มี 2 แบบนะครับ ราคาเดียวเลยครับ BoltCard ก็ราคาเดียวเลยครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีตัว How to setting เนาะตัวนี้สำหรับ Android ตัวนี้สำหรับ iOS นะครับ สามารถสแกนแล้วก็ทำตามวิธีได้เลยนะครับ สวัสดีครับ